รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงเวลาจากนี้ไปต้อนรับท่านเข้าสู่รายการเซียนเกษตรกับผมลุงชัยใส่ใจเกษตร เราจะพาท่านไปพบกับเซียนเกษตรที่ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารพืชผักผลไม้นานาชนิดที่เขาไม่พึ่งพาสารเคมีหรือใช้บ้างเท่าที่จำเป็น ตามสภาพดินที่เกิดขึ้นเวลานี้ทั้งประเทศไทยกว่า350ล้านตารางกิโลเมตรคือภาคการเกษตรวันนี้ครับหลายต่อหลายภาคการเกษตรหันกลับมาหาเรื่องวิธีการปรับปรุงบำรุงดินส่วนหนึ่งของรายการเซียนเกษตรเราอยากพยายามให้เกษตรกรทุกท่านเนี่ยนะครับหันมาใส่ใจเรื่องของดินนี่คือปัจจัยพื้นฐานในการปลูกพืช เมื่อปรับปรุงบำรุงดินได้แล้วทำให้ดินดีพืชจะงามผลผลิตจะได้ตามความต้องการ รายละเอียดต่างๆเหล่านี้เป็นอย่างไรตามเรามาเราจะพาท่านไปพบกับเซียนเกษตรในแต่ละพื้นที่ครับ
เซียนตัวจริงช่วงที่1สนับสนุนโดย ปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกร
พี่สมชายทางนี้โอ้โหเป็นยังไงเป็นยังไงโอ้โห
ทีนี้ครับ
กว่าจะเจอกัน
<laughs>
โอ้ไปทำอะไรนี่ไปทำอะไร
หวานข้าวครับ
ไหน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 มาโอ้ยไหนดูหน่อยดูหน่อย นี่ข้าวหรือปุ๋ย
ข้าวครับ
โอ้โหข้าวนี่พันธุ์อะไรครับเนี่ย
สันปะตองหนึ่งครับ
สันปะตองหนึ่งเป็นเหมือนข้าวคล้ายข้าวขาวดีเนาะ
ครับ
แต่มันเป็นออกเป็นข้าวเหนียว
เป็นข้าวเหนียวครับ
โอ้โห แล้วอีตอนทำเนี่ยถามจริงๆ วิธีทำยังไงดูจากสภาพดินจากสภาพน้ำมันสมบูรณ์เนาะ
ครับ
แถวนี้เขาทำกันแบบนี้หมดเลยไหม หรือไม่มีใครทำ <laughs>
มันมีแต่ข้างนอกเนี่ยข้างในนี่มันมีเจ้าเดียวนี่ครับ
โอ้ข้างในนี่พี่สมชายทำอยู่เจ้าเดียวเลย
ครับ
โอ้โหไหนเล่าวิธีการทำให้หน่อยว่าไอ้ปลูกสันปะตองหนึ่งเนี่ยมันทำยากทำง่ายกับ <coughs> ในพื้นที่แบบเนี้ย แล้วน้ำมันมาจากไหนเนี่ย
น้ำมาจาก ฝายตัวนี้ครับแล้วก็
หมายถึงพี่สมชายทำฝายเองเลย
ครับ
เอาน้ำเข้ามาทางนี้นะ
ครับ
เลี้ยงในนานี่ทั่วหมด
ครับ
สุดยอดมากๆไหนเล่าให้ฟังหน่อยตอนทำนี่ทำไงครับเริ่มต้น ปีที่แล้วปลูกไหม
ปีที่แล้วก็ปลูกอยู่ครับ
ก็ปลูกข้าวเหมือนกัน
ครับ
ปลูกพันธุ์อะไรครับ
ปีแล้วปลูกข้าว47
กข47
ครับ
โอ้แล้วหลังจากเก็บข้าวไปแล้วทำไงครับ ไอ้ตอซังที่เหลือฟางที่เหลือทำไงครับ
ก็ หมักไว้ครับ
หมักเอาไว้
ไถหมักไว้
นานไหม กว่าจะมาปลูก
ก็ประมาณ2 อาทิตย์3 อาทิตย์ครับหมักไว้
2-3 อาทิตย์ ก็คือเอาน้ำเนี่ยเข้าท่วมไว้เลย
ครับ
แล้วหลังจากนั้นทำไงครับ
หลังจากนั้นก็ พรวน
พรวนก็คือไถ
ไถ
ปั่นตีไอ้ตอซังนี่เลย
ครับ เตาซางเลย
อ๋อ แล้วยังไงต่อครับ
จากนั้นก็ ปั่นเสร็จก็ คางน้ำออกเปิดน้ำออก พอมันแห้งก็เราก็หว่าน
พอแห้งนี่ก็ทำเขาเรียกนะเขาเรียกตีเทือก
ตีเทือก
โอ้ แล้วก็หว่าน
ครับ
พันธุ์ข้าวเลย
หว่านข้าว
อีตอนที่เราได้พันธุ์ข้าวนี่มาโอ้โหแต่ดูมันสวยเนาะรากเลิกออกยาวมากเลยเนาะแต่ข้าวที่หมักไว้นี่เตรียมหว่านเนี่ยใช้เวลา2
ครับ
คืน
ครับ
เอามาผึ่งแล้วอบไว้อีก2 คืน
อบไป2 คืน
ลูบดินเสร็จแล้วหว่านเลยไหม
ลูบดินเสร็จพอแปลงมันหมาดๆเราก็หว่านได้เลย
โอ้ กว่าจะแปลงหมาดๆนี่ใช้เวลากี่วันเนี่ยหลังลูบแล้ว ทิ้งไว้กี่วัน
ทิ้งไว้คืนเดียวครับ
ข้ามคืน
ครับ
ก็เท่ากับประมาณ24 ชั่วโมงก็เอาลงหว่านเลย
หว่านเลย
โอ้โหกี่วันมันงอกเนี่ยข้าวพันธุ์เนี้ย ประมาณ
ประมาณ2 คืน2 คืนก็ติดงอกแล้ว
เริ่มเขียวๆขึ้นมาแล้ว
ก็เริ่มแตกงอกขึ้นมา
เนาะโอ้โหแต่มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่ารากมันออกยาวมากเลยเนาะ
ครับ
แล้วข้าวพันธุ์เนี้ยถามจริงๆพวกโรคแมลงอะไรต่างๆมันรบกวนไหม
ก็มีบ้างนะครับ
เป็นพวกอะไรเอ่ย
พวกไอ้ โรคไอ้นั่นนะโรคที่ใบแห้มใบนั่นนะ
โอ้เป็นพวกราน้ำค้างราสนิม
เพียง ครับ
แล้วก็เป็นพวกเพี้ยบ้าง
เพียง
มีเยอะไหม
ก็ มีน้อยๆแต่เราต้องป้องกันไว้
ช่วยเขาด้วยเนาะ
ครับ
แล้วตอนเนี้ยปุ๋ยที่ใช้เนี่ย พี่สมชายใช้ปุ๋ยอะไรเนี่ย
ก็ปุ๋ย กามังกรบ้างกา อินทรีย์นะส่วนมากเป็นอินทรีย์กามังกร
เป็นปุ๋ยอินทรีย์ส่วนใหญ่เนาะ
ครับ
แล้วรู้จักปุ๋ยอินทรีย์ตรามังกรได้ยังไง
ก็เคยไปเอาที่สหกรณ์นะครับ
สหกรณ์ไหนอ่ะ
สหกร
ที่
ณ์เชียงรุ้งนะครับ
โอ้ที่ว่าเป็นสาขาของสหกรณ์ที่เวียงชัยอะเนาะ
ครับ
โอ้เปล่าที่นี่นี่เองแล้วเดี๋ยวถามนิดนึงอีตอนที่เขามาแนะนำให้ใช้เนี่ยพี่สมชัยเชื่อเขาไหมว่ามันจะดีอ่ะ
ตอนแรกก็ยังไม่เชื่อครับ
ไม่ค่อยมั่นใจ
ครับ
เราลองเอามาใช้ดู
ครับ ลองมาใช้ดู
เป็นไงบ้าง ผลมันเป็นยังไง
ก็ ข้าวก็ดีสวยดี
เขียว
เขียวงาม
ต้นมันแข็งแรงไหม
ครับต้นมันจะออกแข็งๆนะ
อ๋อ อดีตที่ยังไม่ได้ใช้เขานี่ต้นข้าวเราเป็นยังไง
มันอ่อนนะต้นมันจะอ่อนมันต้านทานโรคมันค่อยต้านทานโรค
ไม่ค่อยแข็ง อ๋อไม่ต้านทานโรคด้วย
ครับ
แต่ตั้งแต่มาใช้ปุ๋ยซีปลามังกรนี่ต้นข้าวเราโรคไม่ค่อยมี
ครับ
โอ้สุดยอดมากๆเอาละพี่สมชายครับ ถามอีกนิดนึง สหกรณ์ที่เขามาแนะนำปุ๋ยตัวเนี้ย ในความมั่นใจในเบื้องต้นที่เราลองมาใช้ สิ่งที่เราคิดว่ามันจะทำให้เราได้เนี่ยมีอะไรบ้าง เรื่องของป้องกันโรค
ครับ
นะต้านทานโรคได้ดีขึ้น
ครับ
ดินเนี่ยตอนนั้นคิดว่าดินมันจะดีขึ้นไหม
ดินก็ดีขึ้นมันจะร่วนขึ้น
แต่ตอนก่อนนี้เป็นไงครับ
แต่ก่อนมันเป็นคล้ายๆมันเป็นดินเหนียวนะ
แถวนี้เป็นแบบดินเหนียวหมดเลย
ครับ
เหมือนดินที่มันไหลมาจากภูเขาเนี่ยนะ
ครับ
อ๋อ
ตอนนี้มันจะร่วนหน่อยๆนะดีแล้ว
ดีขึ้นเยอะเลย
ดีขึ้นครับ
โอ้ดีใจไหมได้ของดีๆแบบนี้
ครับดีใจ
<laughs> ก็ต้องขอบคุณสหกรณ์
ครับ
เวียง
ยังเชียงรุ้งครับ
เชียงรุ้งอ๋อเขาเป็นสาขาของสหกรณ์เวียงชัย
ครับ
เนาะโอ้ก็เป็นเรื่องที่ดีๆเลยอ้าวพี่สมชายวันนี้เรื่องราวที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ยเราเชื่อเกษตรกรหลายคนที่อยู่ในย่านนี้เนี่ยอาจจะมีบางคนอยากจะทำนาแบบนี้บ้างแต่แถวนี้เขาไม่ค่อยทำกันใช่ไหม
ครับ
แล้วเขาเอาที่ดินไปทำอะไรกันนะส่วนใหญ่
มันกำลังจะนั่นนะครับบางคนมันก็ปลูกมันห่างมันนามันห่างกันมันนั่น
ดูไกลๆที่หนึ่งเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อแต่ย่านนี้เรียกว่ามีพี่สมชายเนี่ยทำนาข้าว
ครับ
แถวนี้หาไม่ได้เลย แล้วมั่นใจได้เหรอว่าเราทำอยู่คนเดียวเนี่ยแล้วถ้าเกิดมันเสียหายหมดเลยมันไม่คุ้มอ่ะ แล้วทำไมเราถึงคิดทำอ่ะ มั่นใจว่ามันทำได้
ทำได้ครับ ปีที่แล้วก็ ทำได้อยู่ครับ
เลอ แล้วในแปลงนี่หญ้าขึ้นเยอะไหม หลังจากใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรไปเนี่ย
ก็ ขึ้นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
เลอ
แต่ก็ต้องใช้ยาช่วยเป็นบางครั้ง
บางครั้งบางคราวแต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่
ครับ ครับ
เนาะเอาละ ฟังแล้วจริงๆตอนนี้เนี่ยหลายๆคนที่เขาจับจ้องมองคนทำนาข้าวเนี่ยส่วนใหญ่เขาบอกว่าถ้าไม่ใช้ปุ๋ยเคมีหรือว่ามัวแต่ไปใช้ปุ๋ยอินทรีย์จะไม่ได้ผลผลิตเขาว่างั้นเนาะ
ครับ
แต่วันนี้ ถ้าถามพี่สมชายจะบอกว่าไงครับ เทียบกันระหว่างอินทรีย์กับเคมี
ก็ EC ก็ดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ปรับสภาพดินด้วยนะครับ
เอาจากความรู้สึกที่เราทำเนี่ยนะ
ครับ
โอ้โหน่ารักมาก
แต่ก่อนมันเคมีมันดินมันจะแข็งนะ
สุดยอด
แต่ใช้ไอ้ ปุ๋ย กามังกรนี่มันดินมันจะร่วนขึ้น
เหรอ
ครับ
เห็นได้สัมผัสได้
ครับ
โอ้โหน่ารักมากเอาละครับในนามของรายการเซียนเกษตรนะกับปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรที่บอกว่าวันนี้เราจะนำเอามาช่วยพี่น้องเกษตรกรทั้งประเทศ ใครเขาดูรายการเราอยู่เนี่ยถ้าเขาอยากจะถามอยากจะปรึกษาเอ๊ะคนชื่อสมชายใจน้อยนี่เป็นหน้าม้าให้รายการหรือเปล่านี่บอกเขาได้ไหม
ใช่ครับ
นี่เขามาจ้างให้พูดป่ะเนี่ย
ไม่ได้จ้างครับ
ไม่เรารู้จักกันไหม
ไม่รู้
ไม่เคยเจอกันเลยนะ
ครับ
โอ้ดีมากๆเลยเอาละครับวันนี้ ถ้าอย่างนั้นในนามของรายการเซียนเกษตรเดี๋ยวคงจะมอบของที่ระลึกให้เนาะเพราะว่าเผื่อจะเอาไปแนะนำให้กับญาติเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือคนที่เขาสนใจอยากจะใช้บ้าง
ครับ
เอาลองไปหยอดใส่พืชพันธุ์เล็กๆน้อยๆดูก่อน ถ้าดีแล้วค่อยมาใช้อย่างพี่สมชายแล้วกัน
อ๋อ ครับ
เนาะ
ครับ
เอาเด็กๆขอปุ๋ยหน่อย อ้าวมาแล้วมาแล้วนี่โอ้โห นี่เลยอันนี้เป็นขนาด5กิโลกรัมพี่สมชาย
ครับ
เพราะไอ้ถุงใหญ่ๆนู่นมัน50โล อันนี้เป็นถุงน้อยนะถือว่าเป็นสินน้ำใจเล็กน้อยจากรายการขอบคุณกับ เวลาที่มอบให้กับรายการแล้วก็มาพูดคุย สารพันน่ารู้เพื่อให้ทุกคนอาจจะมีโอกาสได้ ทดลองปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต ในการทำการเกษตรหันกลับมาละลดเรื่องของเคมีเราก็ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ใช้เคมีเนาะ
ครับ
ใช้บ้าง
ได้บ้าง
เท่าที่จำเป็น
ครับ
เนาะ ขอบคุณมากๆพี่สมชายครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ครับ